ขมจนหูลั่นแกะๆกันนี่คือเก่าล่ะครับพี่น้องบ่แม่นอันใดดอก <laughs> อันนี้ละนี่ของแท้นี่ละใส่ละลงบ่ล่ะโอ้ยเบิ่งครับเหนียวตุยๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาแบบหูลั่นแกะๆเบิ่งกันนะเอ้ยนี่เอาละสวัสดีครับมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนพามาเอาเนื้อเขียงเนื้อเจเปิ้ลนะครับเขียงเนื้อเจเปิ้ลหน้าวัดพระมงคลมิ่งเมืองเนี่ยครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้องร้านเพิ่นเปิดแล้วนะครับมาเด้อพี่น้องเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดได้สองสามมื้อแล้วครับพี่น้อง
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดได้สามมือแล้ว
เปิดได้สามมื้อแล้วมาเด้อครับเนื้อสดๆงามๆคือเก่าครับนะครับ
งามคัก
โอ้เบิ่งครับเบิ่งไล่เนื้อนี่ตับหวานตอนยังไงสวัสดีครับสวัสดีมิรักชาวกินแสบสู้หูสู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับเบาเช่นเช่นโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูซอยจุนะครับเขียงเนื้อเจเปิ้ลเพิ่นเปิดแล้วนะครับไปกินคือเก่าครับพี่น้องบ่ต้องย่านข่าวเพิ่นก็ออกมาแล้วนะครับปอดแล้ว <laughs> จักสิว่าแนวใดล่ะเอาสายจุนะครับพี่น้องสู่กันต่อนะครับเขียงเนื้อเจเปิ้ลเพิ่นเปิดแล้วเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับได้มาเมื่อเช้านี่ไปตั้งแต่เช้าพุ่นครับขนาดไปตั้งเช้ายังเกือบเบิดนะครับคนก็ห่างหายดนบ่ได้กินดนนะครับต่างคนก็ต่างอยากพากันไปซื้อตั้งแต่เช้าเนี่ยครับของแท้แน่นอนนะครับดีพกนี่แหละครับดีพกดีพกพกใหญ่ๆมื้อเนี่ยเบิ่งสิเท่พี่น้องเบิ่งขมอำลำขมจนหูลั่นแกะๆกันนี่คือเก่าล่ะครับพี่น้องบ่แม่นอันใดดอก <laughs> อันนี้ละนี่ของแท้นี่ละใส่ละลงบ่ล่ะโอ้ยเบิ่งครับเหนียวตุยๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาแบบหูลั่นแกะๆเบิ่งกันนะเอ้ยนี่เอาละ เอาไฮใส่ขวดไว้บัน กินได้หลายมื้อครับ เอาเดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง กินในบ้านคือเก่านะครับ บรรยากาศด้านนอกฝนตกนะครับ ช่วงนี้บ่าวเช่นก็สิจัดในบ้านนำแน่ เมื่อใดฝนบ่ตกก็ไปจัดอยู่ทงหน้าคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มาครับมาจวดๆนำกัน พี่ แก้วใหญ่ๆได้อมื้อนี่เอ็มเปิดฝาจักหน่อยกันนะ ขาเสื้อเพิ่นว่ากับ เอาพอกินข้าวแซ่บนี่ละ เอา มาครับจวดๆนำกันครับ เอาแนวมันแซ่บก่อนกันนะ <laughs> นี่แหละแนวมันแซ่บ เบิ่ง เต็มระบบคือเก่าครับ โอ้ ตอนซี่ใหญ่จักหน่อยเต็มปากเต็มคำโลด เอา กินบ่หลายปานใดดอกครับพี่น้องกินบ่หลายคำดอก เพราะว่าซอยตอนใหญ่ อืม หูลั่นแกะๆแซ่บอีหลี ตับหวานใบเขา อืมคักหลาย อืม ซอยไปกินไป สไตล์เบาเช่นคือเก่าครับ ห่วย มันแนวใดมันมีดบ่เข้าหรือซี้นมันหยาบ <laughs> คันแทน่าเด้ครับเนี่ย คันแทน่า อืม หยาบบ่หยาบกับฟังเสียงหย่ำด้วย ปุดปุดดีขึ้นอย่าง อันนี้เป็นเนื้อสันในเลยครับเบิ่งมาเป็นก้อนนะ มองนี่ละมองมันพลอย โอ้ตอนใหญ่แล้วเนาะ อืม สุดอีดีพี่พี่น้องแซ่บ เจ้าเฮ็ดเองครับมื้อนี้ สามสิบกีบ เอามาหลายแห้งเลยครับเนี่ยหล่นเขียงเลย อืม มองย้อนย้อนมัน ตับย้อน บรรยากาศในบ้านก็ดีอีกแบบช่วงนี้ ข้างนอก ฝูงบินต่ำมันหลาย กินในบ้านก็บ่ค่อยมีครับ แต่ว่าภาพอาจสิบ่ค่อยงามปานใด มักตอนใดพี่น้อง อันนี้ สามสิบกีบนี่ก็ปุดๆดี เอา ไว้ผู้อื่นกินน้ำแน่ <laughs> กินเบิดแต่เจ้าของแล้วเตี้ย อืม ดอกจอกกับแม่ เบอร์นี้เด่นเน้นอัน เครื่องใน เนื้อสันในเนี่ยมันใสดีแล้วก็พลอยดีนะครับ ใสติ่งหลิง คักอีหลี อืม